안녕하세요ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคนรักชุมชนนะคะ เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาเจาะเงาะบาเสนะคะ เกี่ยวกับแมวของเรานะคะ ชื่อว่ากังฟูนั่นเองเนาะก็เนื่องจากนะคะช่วงนี้นะคะนางคือร้องบ่อยมากๆ
ทำบุญถวายพระพุทธรูป
เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนก็คือแบบเหมือนนางแบบชอบไปบ้านใดบ้านหนึ่งที่มันมีแมวตัวผู้ หรือไม่ก็ตัวเมียเนี่ยแหละนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย EP ที่1กังฟู ทำอะไรกับแมวตัวนั้นน่ะ ทำอะไรอะ ทำอะไรกับแมวตัวนั้นอะ เมื่อกี้เห็นนะ เมื่อกี้เห็นนะยังนอนด้วยกันอยู่เลยเมื่อกี้เห็นนะ แม่สีเดียวกันซะด้วย กังฟู มานี่มา มามามา มา ไม่ไปมาเนี่ยลงมา ไปเข้าบ้านได้แล้วดึกแล้วเนี่ยค่ำแล้วเนี่ย ไป ไม่สนใจจะอยู่กับตัวนี้โอเค ไหน ตัวเหมือนกันเป๊ะเลย หน้านางคือสวยมากทุกคนดูสิ คือแบบแล้วดูมันไม่ยอมไปไหนเลยกังฟูลงมาได้แล้ว ไม่สนใจโอเค <laughs> มีการจิกตาใส่กล้องนะคะ เอามาแล้วนะคะทุกคน ไป น่ารักที่สุด bye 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 เพื่อนสิเพื่อนหรือใครเอ่ยเงี้ยแน่ คือแบบไปเล่นท่าไหนทำไมมันเป็นแผลแบบเนี้ย คือแบบเป็นแผลทุกคนดูสิ โอ้โหแดงแจ๊ดเลย เฮ้ยก็ทายาแดงให้น้องแล้วนะคะนี่น้องก็ <laughs> เป็นไงเราไปเล่นท่าไหนมา หืม ทำไมเธอชอบลองอ่ะกังฟูเดี๋ยวก็ R R R นั่นแหละกังฟูเธอเป็นอะไรฮะ คืออะไรแบบ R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  เนี่ยคืออะไรฮะ ฮะ ฮะอยู่ในบ้านยังได้ยินเลยอ่ะ ฮะ R R R เนี่ย แปลว่าอะไรฮะ พูดเป็นภาษาคนสิภาษาเธอใครจะไปรู้เรื่อง วันก็หมดแต่ R R อย่างเงี้ยค่ะทุกคนถ้าใครรู้ว่า แมวร้องแบบนี้คือหมายความว่าอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ
ไปทำบุญถวายพระพุทธรูป
ร้องอีกละ ร้องอะไรนักหนานี้ ห่วย อันนี้เราก็แอบตามน้องมานะคะ แต่ว่าน้องก็ยังไม่รู้เนาะทุกคน ก็คือแบบน้องพยายามที่จะแบบกระโดดลงไปเนาะแบบจ้องจ้องมองมองอยู่นะคะ เหมือนจะแบบว่า น้องชอบมาตรงนี้บ่อยมาก อาจจะเป็นเพราะว่าติดแมวบ้านนั้นก็ได้เนาะ เราก็เลย แอบตามมาเลยทีเดียวนะคะ นี่เลย แล้วก็ไปดูน้องกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ แมวที่เดินมาตัวแรกนะคะ เป็นแมวตัวที่เราเห็นเมื่อคืนเลยนะคะ ที่มันอยู่บนหลังคากับกังฟูเนาะ แล้วก็เนี่ยกังฟูก็คือเดินมาตามกันติดๆเลยนะคะ ทุกคน กังฟู แสดงว่ามันติดแมวตัวนั้นแน่เลยทุกคน นั่นไงมันชอบไปหาเรื่องกับ นั่นไง กังฟู มานอนกิ้งอะไรตรงนี้เนี่ย เอ้า กังฟู มากิ้งตรงนี้ไปกิ้งอะไรในบ้านคนอื่นเขา มานี่มาก็จะอ้อนก็มาอ้อนตรงนี้ไม่ใช่อ้อนตรงนู้นเอา มานี่ เก่งมากมานี่มา กังฟูมานี่มา ก็คือแบบตอนน้องเป็นเด็กนะคะ เราแบบเป็นคนที่แบบเอาแมวเลียล่อน้องแล้วก็จะบอกว่ากังฟูมานี่มากังฟูมานี่มานะจนแบบพอน้องโตมาน้องก็เลยแบบรู้คำว่ากังฟูมานี่มานี่มันแปลว่าอะไรนะ เวลาเรียกอะน้องก็จะมาแต่นอกจากบางครั้งถ้าน้องไม่เชื่อฟังน้องก็จะไม่มานะกังฟูมานี่มา มานี่มา มานี่มา เก่งมาก มานี่เร็ว ทุกคน นั่นคือแมวตัวผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้นะทุกคน ทุกคนดูน้องสิเบาๆคือน้องแบบ นอนกิ้งอยู่ตรงนี้ คือน้องยังไม่เห็นเราเลยทุกคน เอาละค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเนาะก็เดี๋ยวจะมีต่อ EP 2 นั่นเองนะคะ ก็เราจะต้องมาดูกันให้ได้นะคะ ว่าแมวของเราที่ชื่อว่ากังฟูเนี่ย แอบมีสาวหรือเปล่าหรือว่าแอบไปมีเพื่อนที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็จะมาเงาะเจาะกระแสเกี่ยวกับแมวเราให้ได้กันนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย